สวัสดีจ้า วันนี้ก็จะมาทำสูตรลาวพัฒนาให้ท่านดูเนาะ เพื่อจะได้นำเอาไปใช้ สูตรนี้ก็เข้าดี เข้ามาตลอด เข้าบนเข้าล่างนะ นี่บอกให้ดูก็ได้ว่า ว่าเนี่ย มันเข้ามาเนี่ย เห็นไหม เข้ามาเนี่ย ยาวเลยนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เข้ามาเนี่ย ยาวเลย ก็มันจะได้สี่ มันจะสี่ตัวน่ะ แต่ว่ามันจะมาบนล่าง มาทั้งบนมาทั้งล่างอ่ะ มา ก็เดี๋ยวลองทำให้ดูสักหน่อยเนาะ ว่าวิธีทำมันจะเป็นยังไงนะ ก็ลองมาดูกันดู อันนี้ก็จะเริ่มที่ เอาเริ่มงวดนี้ก่อนก็ได้นะ งวดตั้งแต่ที่ออก 497 เนาะ งวดก่อนที่มันออก 497 มันก็จะออก 305 575 นะ ก็ไม่ยาก คือใช้ตัวเนี่ยบวกรวมกันเนี่ย บวกกันสามเนี่ย หกตัวเนี่ยบวกกันได้เท่าไหร่ ก็เอามาตั้งเลยเนี่ย อันนี้ก็ใช่ไหม 10 15 25 ก็เท่ากับ 5 6 7 8 นะ ผลลาวออกก็จะออก 9 4 9 4 9 7 นะ เห็นไหม ก็จะมา มันก็จะมา 7 ใช่ไหม 7 นี่มา 7 เนาะ มา 7 งวดต่อมาก็บวก อันนี้บวกรวมกันก็จะได้ 8 9 0 1 ผลออกก็จะ 1 6 7 1 6 2 นะ ก็จะได้ 1 1 นะคะ อันนี้ก็จะรวมกันก็จะได้ 3 4 5 6 ผลงวดต่อมาก็จะออก 6 4 1 4 8 0 นะคะ ก็จะมา 4 เนาะ 4 นี่เนาะ 4 อันนี้ก็จะได้บวกแล้วก็จะได้ตัวเดิม 3 4 5 6 เนาะ ผลออกก็จะ 2 0 4 4 9 3 นะคะ ก็จะมา 4 กับ 3 อันนี้ 4 กับ 3 มานะ นี่มา 4 กับ 3 ผล รวมของอันนี้ก็จะได้ 2 3 4 5 ผลออกก็จะเป็น 8 4 6 3 5 3 นะคะ ก็จะมา ก็จะมี 3 กับ 5 3 กับ 5 นะ มา 3 กับ 5 นะ งวดนี้ก็จะรวมได้ 9012 ผลออกก็จะ 719 036 ก็จะมา 0 มา 0 นะคะ อันนี้ก็จะได้ 6 7 8 9 ผลออกก็จะได้ 7 3 5 4 5 7 นะคะ ก็มา 7 นะคะ ก็มา 7 งวดนี้ก็ได้ 1 2 3 4 ผลออกก็จะเป็น 4 5 7 ออก งวดต่อมาก็จะออก 9 3 9 3 1 8 ก็จะมา 1 กับ 3 นะคะ มา 1 กับ 3 1 กับ 3 อันนี้ก็จะได้ 3 4 5 6 ผลออก 9 6 9 4 9 8 ก็มา 4 กับ 4 4 ตัวเดียว 4 เนาะค่ะ 4 อันนี้ผลรวมก็จะได้ 5 6 7 8 ออก ผลออก 3 4 6 0 1 ก็จะมา 6 4 ค่ะ อันนี้ 1 2 3 4 ผลออกก็จะออก 9 2 3 7 4 1 อันนี้ก็จะมา 1 กับ 4 นะคะ เอา 3 ด้วย มา 3 ด้วย มา 3 ด้วยนะคะ อันนี้ผลรวมก็ได้ 6 7 8 9 ผลออก 2 1 5 0 9 2 ก็จะ 9 มา 9 อันนี้จะได้ 9 0 1 2 ผลออก 198 285 ก็จะมา 9 กับ 2 นะคะ ก็งวดของวันพุธนี้ก็จะได้ 3 4 5 6 นะคะ ก็เป็นเพียงแนวทางนะคะ สูตรทุกสูตรก็มันก็มีเข้ามีหลุด ก็ให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็ถ้าท่านชอบท่านก็นำไปใช้เนาะ ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็ผ่านไปนะคะ อันนี้ถ้าท่านชอบก็ตัวไหนท่านก็เอาไปลองไปจับดูนะ ก็สูตรอันนี้ที่ลงให้ก่อนไปนี่ก็จะได้ 5 6 7 นะคะ มันก็จะตรงกันคือ 5 กับ 6 นะคะ เออ เราก็คิดว่า 5 กับ 6 ก็น่าจะมาสักตัว แล้วก็หาตัวใส่ หาตัวจับเนาะ หาตัวจับใส่ดู จับคู่ดูนะคะ ของวันพุธนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ก็เป็นกำลังใจ ก็ขอให้ทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวเรามีสูตรดีๆ เด็ดๆ อะไรนี้เราก็จะได้นำมาลงให้ท่านได้รับชมนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ก็ขอสวัสดีค่ะ